องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 14,794 คน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 10,474 คน จำนวนครัวเรือน 5,508 ครัวเรือน มีขนาดพื้นที่ 172.83 ตารางกิโลเมตร รายได้เฉลี่ยของประชากร 60,155 บาท 93 สตางค์ ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 149,878 บาท 25 สตางค์ ต่อครัวเรือนต่อปี โดยอาชีพหลักของประชากรในพื้นที่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ การทำสวนยางพารา และสวนปาล์มน้ำมัน ปัญหาสำคัญเร่งด่วน 1. ปัญหาด้านเศรษฐกิจและรายได้ ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ไม่เพียงพอ เนื่องจากขาดอาชีพเสริม และบางพื้นที่ขาดกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกิน การท่องเที่ยวขาดการพัฒนา 2. ปัญหาด้านแหล่งน้ำ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ต้องจัดส่งน้ำให้แก่ครัวเรือนในเขตตำบลอย่างต่อเนื่อง 3. ปัญหาการจัดการขยะมูลฝอย แม้ว่าปริมาณขยะจะมีแนวโน้มลดลง แต่ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังขาดจิตสำนึกสาธารณะ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 83 คน โดยจำแนกเป็นข้าราชการ 42 คน ลูกจ้าง 41 คน จำนวนรายได้รวมของ อปท. 90,243,348 บาท 89 สตางค์ จำนวนรายจ่ายโดยรวมของ อปท. 66,603,390 บาท ข้อมูลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น Local Performance Assessment LPA ประจำปีพุทธศักราช 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 90.98 การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA พุทธศักราช 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้คะแนนรวมร้อยละ 90.74 ระดับผลการประเมิน A การประเมินคะแนนการจัดการบริการสาธารณะตามเกณฑ์ชี้วัด และค่าเป้าหมายขั้นต่ำ มาตรฐานการจัดบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีผลคะแนนรวมทั้งหมด 100% คิดเป็น 10 คะแนน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำแผนขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง คิดเป็นร้อยละ 22.72 จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 10,474 คน จำนวนผู้ร่วมเข้าประชุม 2,380 คน คิดเป็นร้อยละ 22.72 จำนวนโครงการที่อปท.มีการแต่งตั้งภาคประชาชน เป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ในโครงการที่แก้ไขปัญหาที่สำคัญของอปท.และมีรายงานผลการตรวจสอบ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีจำนวน 3 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการปลูกผักปลอดสารพิษ สร้างชีวิตพิชิตโควิด-19 2. โครงการเฝ้าระวังภัยในชุมชน ร่วมรณรงค์การประหยัดน้ำใช้ พร้อมประสานใจต้านภัยแล้ง ประจำปีพุทธศักราช 2565 3. โครงการพัฒนาธนาคารขยะรีไซเคิล ประจำหมู่บ้าน ตำบลควนกาหลง จำนวนอปท.ที่สมัครเข้าร่วมในการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี พุทธศักราช 2565 โดยผ่านการแนะนำ ปรึกษาหารือ หรือได้รับการจูงใจให้สมัครจากอปท.พี่เลี้ยง องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการแนะนำเป็นที่ปรึกษาจำนวน 4 อปท. ดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล 2. องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล 3. องค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล และ 4. องค์การบริหารส่วนตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล อปท.มีการจัดทำและดำเนินโครงการในการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ปราศจากความรุนแรง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการดำเนินโครงการจำนวน 3 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 2. โครงการเตรียมการและสนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ 3. โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ อปท.มีการจัดทำและดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการดำเนินโครงการจำนวน 3 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการสร้างเครือข่ายเพื่อรณรงค์ส่งเสริมความรู้สู้ไฟป่า 2. โครงการทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน 3. โครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ร้อยละของโครงการตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ที่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีโครงการบรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่น ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 189 โครงการ โดยดำเนินการแล้วเสร็จทั้งสิ้นจำนวน 73 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 38.62 และมีโครงการในแผนดำเนินงานจำนวน 105 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 73 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 69.52 อปท มีโครงการหรือกลไกในการตรวจสอบควบคุม การบริหารและดำเนินงานของอปท ให้ปราศจากการทุจริต องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการดำเนินการจำนวน 2 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มทักษะในการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาและบุคลากร ขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 2. โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ บทบาทหน้าที่ ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง ขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 จำนวนข้อบัญญัติที่ออกหรือปรับปรุงโดยอปท ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีจำนวน 1 ข้อบัญญัติ นั่นคือ ข้อบัญญัติการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร พุทธศักราช 2565 จำนวนข้อบัญญัติที่อปท มีการบังคับใช้ข้อบัญญัติที่เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีข้อบัญญัติ 3 ข้อบัญญัติ 1. ข้อบัญญัติเรื่องการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ พุทธศักราช 2558 2. ข้อบัญญัติเรื่องการกำจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พุทธศักราช 2542 3. ข้อบัญญัติเรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พุทธศักราช 2543 อปท มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการบริการประชาชน Front Office ทำให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ โครงการชำระง่ายจ่ายสะดวกด้วย QR Code ในการชำระค่าภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารงานภายในอปท Back Office ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงการพัฒนาระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง อปท มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกันกับภาครัฐอื่น ๆ ในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ทางการจัดทำบริการสาธารณะ ด้านการจัดการขยะมูลฝอย ของศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจร ระหว่างเทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงู กับองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อปท มีการดำเนินโครงการพัฒนาที่มีการทำงานร่วมกันกับภาคเอกชน ประชาสังคม มูลนิธิ สมาคม องค์กรพัฒนาเอกชน หรือองค์กรระหว่างประเทศในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการทำบันทึกความร่วมมือ โครงการพัฒนาธนาคารขยะรีไซเคิลประจำหมู่บ้าน ตำบลควนกาหลง ระหว่างธนาคารขยะรีไซเคิลหมู่บ้าน หมู่ที่ 1 และองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง จังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการทำบันทึกข้อตกลง การรับเงินอุดหนุนโครงการอบรมหมอหมู่บ้าน ในพระราชประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีการทำบันทึกข้อตกลง การรับเงินอุดหนุน โครงการสูงวัยห่างไกลจากโรค ด้วยแอโรบิกและลีลาศ